งขลาฟ้าธานินทร์ถิ่นคนดี แดนสุขีมากตำนานกล่าวขานเรื่อง โบสถ์วิหารอีกอารามแลรุ่งเรือง วัดเคียงเมืองฟุ้งเฟื่องขจรไกล สวัสดีค่ะ หากเราจะพูดถึงจังหวัดสงขลา หลายๆคนก็จะนึกถึงหาดสมิหลาที่มีนางเงือก เกาะหนูเกาะแมวตำนานนิทานสุดฮิต หรือตลาดกิมหยงศูนย์กลางทางการค้าสุดยิ่งใหญ่ เมื่อมาถึงตรงนี้เพื่อนๆบางคนคงหยุดคิดแล้วใช่ไหมคะ ว่าเอ๊ะ นอกจากสถานที่เที่ยวเหล่านี้ยังมีสถานที่อื่นๆที่น่าสนใจอีกหรอ ใช่ค่ะ ดิฉันอยากจะบอกว่าวัดในจังหวัดสงขลาก็น่าตื่นตาตื่นใจไม่แพ้กัน และวัดที่ดิฉันหยิบยกมาให้ชมในวันนี้ ดิฉันนำมาจากวรรณกรรมชุมชนเพื่อการเรียนรู้จังหวัดสงขลา ของทางสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกร.หนังสือที่นำเอานิทาน ตำนาน และเรื่องราวในชุมชนออกมาเผยแพร่ให้ผู้คนเข้าถึง เข้าใจ และสำนึกรักในวัฒนธรรมของตนเอง ดังนั้นเพื่อนๆจึงมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าวัดทั้ง10ที่ดิฉันจะแนะนำในวันนี้ จะเป็นวัดพื้นถิ่นที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้จัก วัดเหล่านี้มีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมา เรียกได้ว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์ ใครที่ชื่นชอบในตำนาน เรื่องเล่า หรือใครที่เป็นสายมู รักในการกราบไหว้ขอพร ดิฉันเชื่อว่าต้องชอบแน่นอนค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ 1. วัดท่าแซ อำเภอหาดใหญ่ วัดท่าแซ เป็นวัดที่ตั้งอยู่ที่บ้านท่าแซ หมู่ที่ 3 ตำบลคลองอู่ตะเภา อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา วัดแห่งนี้ชาวบ้านเรียกกันว่า วัดท่าแซ เนื่องจากในสมัยก่อน ตำบลแห่งนี้มีคลองอู่ตะเภาที่เป็นศูนย์กลางการติดต่อสื่อสารแลกเปลี่ยนค้าขายที่เจริญมาก สาเหตุนี้เองจึงเป็นจุดกำเนิดของชื่อหมู่บ้านท่าแซ และสำหรับวัดท่าแซนั้นเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นราวปีพ.ศ. 2329 วัดแห่งนี้เป็นวัดที่มีตำนานเรื่องเล่ากล่าวขานมาช้านาน พ่อท่านแดงวาจาสิทธิ์ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานที่ชาวบ้านเคารพรักศรัทธา และเล่าขานสืบกันมา แม้ว่าท่านจะมรณภาพไปแล้วตั้งแต่ปีพ.ศ. 2533 ชาวบ้านก็ยังคงระลึกถึง ยังคอยแนะนำลูกหลานและแขกที่มาเยือน ให้ไปกราบไหว้ขอพรต่อรูปปั้นของท่าน ชาวบ้านเล่ากันว่าพ่อท่านสามารถรู้ถึงเหตุการณ์ล่วงหน้า ท่านมีวาจาที่กล่าวออกมาเป็นความจริง ทั้งที่เหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้น ผู้คนในชุมชนเกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงเป็นที่มาของพ่อท่านแดงวาจาสิทธิ์ นอกจากนี้พ่อท่านแดงยังมีวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยม โดยที่โด่งดังก็คือ พระปิดตาหลวงพ่อท่านแดงวัดท่าแซ รุ่นสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2528 และยังเป็นพระปิดตาที่หาตัวจริงค่อนข้างยาก เพราะสร้างมาไม่เกิน 200 องค์ ส่วนรายละเอียดของวัดและวัตถุมงคลเพิ่มเติม เพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์และเพจ Facebook ประชาสัมพันธ์สกร.จังหวัดสงขลาค่ะ 2 วัดเกาะอภินิหาร อำเภอสะบ้าย้อย วัดเกาะอภินิหารตั้งอยู่ริมแม่น้ำเทพา หมู่ที่ 6 บ้านสวนโอน ตำบลเปียน อำเภอสะบ้าย้อย วัดเกาะอภินิหารหรือวัดกุหร่า ชื่อเดิมที่ชาวบ้านพื้นที่คุ้นเคย ภายหลังเพี้ยนมาเป็นวัดเกาะอภินิหาร เนื่องจากชาวบ้านเชื่อถือในความศักดิ์สิทธิ์ของสถูปของหลวงปู่ลิ้นดำที่ชาวบ้านเคารพนับถือ โดยเรียกสั้นๆกันว่าทวดลิ้นดำ วัดแห่งนี้มีตำนานเล่าขานถึงอภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ จากกิตติศัพท์คำล่ำลือของชาวบ้านเล่าขานกันว่า มีโต๊ะอิหม่ามท่านหนึ่งอยากทดสอบอาคมกับหลวงปู่ จึงเป็นเหตุให้เกิดการประลองกันอยู่หลายครั้ง ตัวอย่างเช่นการประลองทางสติปัญญา การประลองโดยมีเรื่องของอภินิหารเหนือธรรมชาติ และท้ายที่สุดบทสรุปของตำนานนี้คือโต๊ะอิหม่ามเป็นผู้แพ้การประลองและยอมเป็นลูกศิษย์ตามคำที่ได้ประกาศไว้ นอกจากตำนานที่เลื่องลือดังกล่าว วัดเกาะอภินิหารยังเป็นวัดเก่าแก่ที่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ซึ่งปัจจุบันวัดแห่งนี้เป็นวัดร้างที่ได้มีการขึ้นทะเบียนตามประกาศพระราชกิจจานุเบกษา 3 วัดพังยาง อำเภอระโนด วัดพังยางตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 19 บ้านพังยาง หมู่ที่ 2 ตำบลพังยาง อำเภอระโนด สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย วัดพังยางอยู่ในชุมชนโบราณ ในเขตตำบลพังยาง อำเภอระโนด ประกอบด้วยแหล่งโบราณคดีสำคัญ 2 แหล่ง ได้แก่ แหล่งโบราณคดีวัดขุนช้าง บ้านสามี และคลองบ้านโพ เป็นเส้นทางน้ำที่สำคัญ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ระบุว่าวัดพังยางตั้งวัดเมื่อปี พ.ศ. 1380 และปรากฏชื่อในแผนที่ภาพกัลปนาวัดหัวเมืองพัทลุง ซึ่งเขียนขึ้นในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ปัจจุบันอายุวัดมากกว่า 1,000 ปี จากการสัมภาษณ์ของพระครูเจ้าอาวาสวัดพังยาง ครั้งหนึ่งเคยมีนางท้าวราชกฤษณา พระอัครมเหสีของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้เดินทางมายังเมืองนครศรีธรรมราช เมืองระโนด และได้มาพักที่ตำบลพังยาง จนได้มีการก่อสร้างวัดพังยางแห่งนี้ขึ้น วัดพังยางมีเจดีย์แบบศรีวิชัยเก่าแก่สมัยอยุธยาอยู่ 2 องค์ มีพระประธานองค์ใหญ่ มีพระพุทธรูป มีพานสำริด ถ้วยโบราณ ใบลาน และสมุดข่อย นอกจากนี้ในบริเวณวัดพังยางเคยพบเทวรูปพระวิษณุที่วัดขุนช้าง โดยพบเฉพาะส่วนองค์ไม่มีเศียร นุ่งโจงกระเบนยาว ขมวดชายผ้าตรงบั้นพระองค์ เป็นเทวรูปในศาสนาพราหมณ์ ซึ่งปัจจุบันเก็บอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดสงขลา 4 วัดควนเจดีย์ อำเภอเมืองสงขลา วัดควนเจดีย์ ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 7 ตำบลเกาะแต้ว อำเภอเมือง วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่ 100 ปี เป็นวัดที่มีความน่าสนใจในแง่ของสถาปัตยกรรม คือ เจดีย์ หอระฆัง กุฏิ สร้างอยู่บนก้อนหินทั้งหมด วัดควนเจดีย์ตั้งวัดเมื่อ พ.ศ. 2478 โดยที่ดินของวัดมาจากการบริจาคของพี่น้องชาวไทยพุทธ และพี่น้องชาวมุสลิม โดยวัดควนเจดีย์มีพระศักดิ์สิทธิ์คู่วัดประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่บริเวณเนินหิน ผู้คนนิยมมากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล วัดควนเจดีย์เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา หากใครเดินทางไปสักการะ ณ วัดควนเจดีย์เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถเดินทางไปเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆในตัวอำเภอเมืองได้ค่ะ 5 วัดเอก อำเภอกระแสสินธุ์ วัดเอกเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สวยงามที่ตั้งอยู่ในหมู่ที่ 3 ตำบลเชิงแส อำเภอกระแสสินธุ์ วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัย พ.ศ. 2100 ตรงกับสมัยกรุงศรีอยุธยา ณ วัดแห่งนี้มีหลวงพ่อเดิมเป็นพระพุทธรูปขนาดเล็กปางนั่งสมาธิ ประดิษฐานอยู่ในอุโบสถ เชื่อว่ามีความขลังและมีความศักดิ์สิทธิ์ ประชาชนแถวนั้นเลื่อมใสศรัทธา ตำนานเล่าสืบต่อกันว่า หลวงพ่อเดิมลอยน้ำมากับแพพร้อมด้วยพระพุทธบาท ประชาชนพบเห็นจึงต้องการนิมนต์ท่านไปที่วัดเชิงแสใต้ แต่แม้จะใช้กำลังคนมากเพียงใดก็ไม่สามารถชักลากได้ ภายหลังชาวบ้านจึงได้จุดธูปเทียนนิมนต์ให้ท่านไปประดิษฐาน ณ วัดเอก โดยใช้เส้นด้าย ครั้งนี้เกิดผลสำเร็จ หลวงพ่อเดิมมีความขลังและศักดิ์สิทธิ์มาก ท่านเป็นที่เคารพบูชา รับการบนบานของชาวบ้านตลอดมา ชาวบ้านทั่วๆไปเชื่อว่าท่านมีอภินิหารหรืออำนาจลึกลับดลบันดาลปัดเป่าภัยต่างๆให้หายไปได้ 6 วัดแหลมบ่อท่อ อำเภอกระแสสินธุ์ วัดแหลมบ่อท่อ ตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลเกาะใหญ่ อำเภอกระแสสินธุ์ วัดแห่งนี้เป็นวัดที่เชื่อกันว่ามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตามตำนานเล่าว่ามีพระรูปหนึ่งชื่อพระสินนารายณ์ และขุนวิชัยพรหมสาร ซึ่งเป็นฆราวาส ได้เดินทางมาจากประเทศอินเดีย และเป็นผู้สร้างบ่อน้ำนี้ไว้ จนมีน้ำใสตลอดทั้งปี สมัยก่อนชาวบ้านเรียกว่าบ่อทอง เนื่องจากมีตำนานทองแม่ขันที่เล่าสืบมา เนื่องจากมีผู้เฒ่าหลายท่านเล่าว่าในบ่อมีทองของแม่ขัน โดยหากแม่ขันไปเข้าฝันใคร ผู้นั้นก็สามารถเอาทองในบ่อไปได้ โดยมีข้อแม้ว่าจะต้องมีแผลเปื่อยขนาดเท่าฝาหอยติดตัวไปตลอดชีวิต ในเชิงประวัติศาสตร์ เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประพาสหัวเมืองใต้ เพื่อทอดพระเนตรเกาะสี่เกาะห้า ระหว่างทางกลับขึ้นฝั่ง ท่านได้ประทับใกล้ๆบ่อทอง ขณะที่ท่านประทับอยู่นั้น ได้เกิดอาการประชวร แต่เมื่อพระองค์ได้ลองสรงสนานพระวรกายจากบ่อทองก็ทรงหายจากอาการประชวร ตั้งแต่นั้นชาวบ้านก็ถือว่าบ่อน้ำแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นสิริมงคล จึงนำน้ำจากบ่อนี้มาใช้ประกอบพิธีมงคลต่างๆมากถึง7ครั้ง 7 วัดกาหลำ อำเภอกระแสสินธุ์ วัดกาหลำเป็นวัดในชุมชนตำบลโลง อำเภอกระแสสินธุ์ เป็นวัดที่มีลักษณะเด่นคืออยู่ใจกลางชุมชน มีสายน้ำไหลผ่าน ถือเป็นหัวใจสำคัญในการทำการเกษตรของชาวกระแสสินธุ์ วัดกาหลำเป็นวัดที่มีตำนานพ่อจอม โดยพ่อจอมแต่เดิมเป็นชาวปัตตานี เมื่อเกิดสงครามทำให้เมืองมลายูแตก พ่อจอมได้หลบหนีมาทางทะเลสาบสงขลา พร้อมด้วยสมเด็จเจ้าเกาะใหญ่ พ่อจอมพาผู้คนที่หลบหนีมาทำนา จัดตั้งชุมชนและสร้างวัดแห่งนี้ขึ้น โดยเดิมชื่อวัดกะรำหลวง มีสภาพเป็นวัดร้าง แต่พ่อจอมกับประชาชนได้บูรณะขึ้น หลังจากนั้นพ่อจอมก็ได้มาปกครองดูแลอาณาบริเวณแถวนั้น อีกทั้งยังช่วยเหลือชาวบ้านให้หายจากโรคภัยด้วยคาถาอาคม ท่านจึงเป็นที่เคารพรักศรัทธาจากชาวบ้านมาถึงปัจจุบัน 8 วัดชะแล้ อำเภอสิงหนคร วัดชะแล้เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในหมู่ที่ 4 ตำบลชะแล้ อำเภอสิงหนคร เป็นวัดที่มีความโบราณของลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาโดยเทียบเคียงวัดพะโคะ ตามประวัติมีการก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. 1999 เมื่อนับรวมอายุตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีอายุมากกว่า 500 ปี นับได้ว่าเป็นวัดที่มีความเก่าแก่เป็นอันดับสองรองจากวัดพะโคะ วัดชะแล้เป็นวัดโบราณที่ปรากฏหลักฐานทางโบราณคดี และสันนิษฐานเบื้องต้นได้ว่าวัดชะแล้สร้างขึ้นในสมัยอยุธยา ภายในวัดมีอากาศร่มรื่น และยังมีพิพิธภัณฑ์สำหรับศึกษาเรียนรู้วัตถุโบราณ ทั้งที่ขุดพบได้ภายในวัดและจากการที่คนนำมาบริจาคเพื่อจัดแสดง เรียกได้ว่าเป็นวัดที่มีเรื่องเล่า มีโบราณสถาน โบราณวัตถุ เป็นแหล่งเรียนรู้ทางศาสนาที่ครบครัน 9 วัดปริก อำเภอเทพา วัดปริกตั้งอยู่ที่ตำบลลำไพร อำเภอเทพา เป็นวัดที่เลื่องลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อทวดหนอ จากคำบอกเล่าของปราชญ์ชุมชนเล่าว่า พ่อทวดหนอเป็นศิษย์ของหลวงปู่ลิ้นดำ ท่านชอบศิลปะการแสดงและการร่ายรำ โดยเฉพาะมโนรา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พ่อทวดหนอได้รับความศรัทธาจากชาวบ้านปริก อำเภอเทพา เนื่องจากมีเหตุการณ์ศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นมากมาย เช่น ก่อนชาวบ้านจะเดินทางไปทำการแสดงที่ใดจะต้องไปบอกกล่าวกราบไหว้พ่อทวดหนอเสียก่อนจึงจะเป็นสิริมงคล หรือเมื่อชาวบ้านมาบนบานศาลกล่าวในเรื่องที่ต้องการก็ได้ตามสมปรารถนา วัดปริกจึงเป็นวัดที่เหมาะสำหรับผู้ที่รักและชื่นชอบในศิลปะการร่ายรำ หรือเคารพศรัทธาในศาสตร์แห่งศิลป์ 10 วัดปลักหนูเหนือ อำเภอนาทวี วัดปลักหนูเหนือ เป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 บ้านปลักหนูเหนือ ตำบลปลักหนู อำเภอนาทวี วัดแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2160 ลักษณะเด่นของวัด คือมีการสร้างกุฏิด้วยไม้ เรือนไทย ศาลาเรือนไทย มีสถาปัตยกรรมเรือนไทยที่สร้างด้วยไม้เนื้อแข็ง เช่น ไม้ตะเคียน วัดปลักหนูเหนือ เป็นวัดที่มีกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาและรักษาประเพณีอันดีงามของชุมชน เช่น ในวันออกพรรษาจะมีประเพณีการลากเรือพระ ซึ่งชาวบ้านจะอัญเชิญพระพุทธรูปไม้สลักโบราณมาประดิษฐานบนเรือ นอกจากนี้วัดปลักหนูเหนือยังมีบรรยากาศภายในวัดที่สงบเรียบง่าย ร่มรื่นด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมและศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบในสถาปัตยกรรมสวยงามและบรรยากาศธรรมชาติสงบร่มเย็น เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ กับวัดพื้นถิ่นทั้ง 10 แห่งในจังหวัดสงขลาที่ดิฉันนำมาแนะนำในวันนี้ เรียกได้ว่าเป็นวัดที่มีเอกลักษณ์แตกต่างกัน บ้างก็โดดเด่นด้านสถาปัตยกรรม บ้างก็โดดเด่นทางด้านตำนาน เรื่องเล่าโบราณ บ้างก็เป็นวัดที่เลื่องลือด้านความศักดิ์สิทธิ์ในการขอพร หากใครชื่นชอบในการท่องเที่ยวในศาสนสถานที่ผู้คนไม่พลุกพล่าน หรือวัดที่อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักในกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างถิ่น ดิฉันก็ขอแนะนำให้เพื่อนๆออกเดินทางตามรอยวัดพื้นถิ่นจากวรรณกรรมชุมชนจังหวัดสงขลาได้เลยค่ะ และหากใครที่ชื่นชอบเรื่องราวหรือสาระดีๆจากวรรณกรรมชุมชนเพื่อการเรียนรู้จังหวัดสงขลา ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เพจ Facebook ประชาสัมพันธ์สกร.จังหวัดสงขลาได้เลยค่ะ